รถทำงานรถทำเงินรถทำมาหากินนะคะ จัดกันมาให้อีกแล้วนะคะ กับรายการ มายคาร์ มันดี 299,000 บาทนะคะ อยู่กับ ISUZU ตอนเดียวนะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ ตัว S นะคะ จัดมาให้ใหม่คือจัดหนักแบบจุกๆกันไปเลยนะคะ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานแบบจัดเต็มระบบนะคะ เปลี่ยนหน้าจอนะคะ มาให้ด้วยนะผ่อนสบายๆนะคะ 84 งวดนะคะ อยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้นนะ เริ่มดาวน์ที่ 1%เท่านั้นนะคะจ้าดอกเบี้ยพิเศษพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79%เท่านั้น เอาอะไรอีกไหม เอาอีกไหม พูดแค่นี้ยังไม่จองอีกเหรอ พูดแค่นี้ไม่จองอีกเหรอ มาจองได้เลยนะคะ ตอนนี้จองผ่านออนไลน์นะคะ เข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ จริงคือเป็นตัว low สุดนะคะ แต่ว่าเราเสริมเติมแต่งนะคะ อัดเข้าไปให้น้องหมดเลยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ แม็กใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะยางใหม่ 4 เส้นไปเลยนะคะ เสริมคอกเตี้ยมาให้นะคะ เนี่ยเสริมแบบฟรีๆกันไปเลยนะคะ ให้ลูกค้าไปเลยทำมาหากินนะคะนี่เบาะหนังทั้งคนนั่งคนขับนะคะ ที่สำคัญนี่หน้าจอนะคะ Android นะคะ ระบบสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้ปกติเลยนะคะ มีวัดบลูทูธให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่กล่อง ECU ว่าถ้าคุณอยากได้คันนี้นะคะ อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ ติดต่อด้านล่างคอนแทคด้านล่างนี้มาได้เลยนะคะ แล้วก็รถสวยคุณภาพดีที่คุณก็เป็นเจ้าของได้นะคะ ที่เจ๊เพ็ญรถบ้านค่ะ